ขอต้อนรับกลับสู่ Empire Auto Dive วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับ 2026 Ferrari Motorhome บ้านเคลื่อนที่สุดหรูที่รวมเอาพลังของรถซูเปอร์คาร์กับความสะดวกสบายแบบบ้านหรูไว้ในหนึ่งเดียว เริ่มจากการสังเกตกันชนหน้ากันชนหน้าของโมเดลนี้เป็นการออกแบบที่ทรงพลังและสปอร์ตสุดๆ ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง เส้นสายอากาศพลศาสตร์ที่ออกแบบมาอย่างละเอียดช่วยให้รถบ้านขนาดใหญ่สามารถขับขี่ได้อย่างนิ่งแม้ที่ความเร็วสูง ไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตทำให้ภาพรวมด้านหน้าดูโดดเด่นและหรูหราอย่างที่ไม่เคยมีในรถบ้านทั่วไป กระจังหน้าออกแบบให้สามารถระบายอากาศได้ดี เสริมภาพลักษณ์พลังแรงของ Ferrari อย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านข้างรูปร่างของ Ferrari Motorhome 2026 มีความทันสมัยและโฉบเฉี่ยวแม้จะเป็นบ้านเคลื่อนขนาดใหญ่เส้นสายด้านข้างมีช่องระบายอากาศที่ซ่อนอยู่ทำให้ลดแรงต้านลมและเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ ด้านหลังออกแบบเป็น diffuser พร้อมปีกหลังที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้การขับขี่เสถียรแม้ที่ความเร็วสูง ภาพรวมของตัวถังสะท้อนความเป็นซูเปอร์คาร์ผสมกับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ สมรรถนะของรถรุ่นนี้ถือว่าน่าประทับใจอย่างมาก 2026 Ferrari Motorhome มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด V8 ให้กำลังมหาศาลระบบช่วงล่าง Active และถุงลมช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Track GT Comfort และ Eco การเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ในช่วงประมาณ 4 วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถบ้าน ระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาให้รองรับทุกสภาพถนน พร้อมเทคโนโลยีช่วยการทรงตัวขั้นสูง ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกการเดินทาง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราเหนือระดับ ห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังแท้เย็บมือ วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมคุณภาพสูง ไฟบรรยากาศปรับสีได้ช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่นและหรูหรา พื้นที่นั่งเล่นกว้างขวางมีเตียงขนาดคิงไซส์ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ครัวขนาดเล็กแบบ induction ห้องน้ำพร้อมฝักบัวแบบฝนตกทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด พื้นที่เก็บของซ่อนอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย ทำให้ภายในไม่รกและรักษาความเรียบร้อย การออกแบบภายในเน้นให้ทุกส่วนมีความหรูหราและใช้งานได้จริง พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะเช่นระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติระบบไฟเลดปรับได้ตามอารมณ์ระบบความบันเทิงครบครันทั้งหน้าจอสัมผัส ระบบเสียงรอบทิศทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ด้านราคา 2026 Ferrari Motorhome เป็นรุ่นจำกัดราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 650,000 ดอลลาร์ถึงเครื่องหมายดอลลาร์ 750,000 ดอลลาร์สหรัฐ และสำหรับรุ่นพิเศษบางรุ่นอาจสูงถึง 3 ล้านดอลลาร์ USD การนำเข้ามาในไทยอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากภาษีและค่าขนส่ง แต่สำหรับคนที่ต้องการรถบ้านสุดพรีเมียม คันนี้ถือว่าคุ้มค่าและไม่เหมือนใคร การเดินทางด้วย Ferrari Motorhome 2026 ไม่ใช่แค่การขับขี่แต่เป็นประสบการณ์ที่หรูหราและทรงพลัง ด้วยเครื่องยนต์สมรรถนะสูงการออกแบบที่ล้ำสมัยและภายในที่ครบครันทุกความสะดวกสบาย ทำให้ทุกไมล์บนถนนเหมือนเป็นการพักผ่อนในโรงแรม 5 ดาวบนล้อ นอกจากนี้การขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวงก็สะดวกสบาย ระบบช่วยขับขั้นสูงช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมได้ง่าย การเลี้ยวการเบรกและความมั่นคงของรถทำได้อย่างยอดเยี่ยม แม้รถจะมีขนาดใหญ่แต่การควบคุมทุกอย่างยังคงง่ายและปลอดภัย สำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินทางแบบหรูหรา 2026 Ferrari Motorhome คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์ความแรงและความสะดวกสบายภายในตกแต่งสวยงามทุกจุดทั้งวัสดุพรีเมียมการออกแบบห้องน้ำครัวห้องนั่งเล่นและเตียงแบบปรับได้ล้วนให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านแต่มีพลังแรงเหมือนรถซูเปอร์คาร์ ท้ายที่สุดสำหรับผู้ที่สนใจการเป็นเจ้าของ Ferrari Motorhome 2026 แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดการจำหน่ายและราคาจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ข้อมูลในวิดีโอเป็นเพียงการรีวิวเพื่อให้เห็นภาพรวมของรถบ้านหรูรุ่นนี้ สรุปแล้ว 2026 Ferrari Motorhome เป็นรถบ้านที่ผสมผสานความหรูหรา พลังแรงและเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าด้วยกัน เหมาะกับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ไม่เพียงแค่เดินทางแต่ยังได้ประสบการณ์สุดพรีเมียมทุกการเดินทาง ขอบคุณที่รับชมและติดตามรีวิวจาก Empire Auto Dive อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆ